ผมพูดให้ฟังว่าคุณจะไปนั่งอ้างว่าเฮ้ยแมนยูตอนนี้มันแย่เพราะนักเตะเจ็บ พูดแค่นี้ก็พูดง่าย ก็พูดง่าย เพราะผมกล้าพูดเลยว่าส่วนหนึ่งที่นักเตะเจ็บมันก็เทนฮากและทีมงานของเทนฮากเช่นกัน ถ้าอย่างนั้นไอ้สโมสรนั้นสโมสรนี้นักเตะเจ็บก็ต้องมานั่งอ้างว่าเฮ้ยกูทำไม่ดีเพราะนักเตะเจ็บแล้วก็เสียหนึ่งปีไปฟรีๆเหรอ อย่างนั้นหรือเปล่า อย่างนั้นหรือเปล่า ใช่แบบนั้นหรือเปล่า ถูกไหมฮะ ผมเคยพูดตั้งแต่ช่วงก่อนเข้าฤดูกาลแล้วว่า นะครับ ฤดูกาลที่แล้วนะฤดูกาลที่แล้วเนี่ยแมนยูไนเต็ดเนี่ยใช้งานผู้เล่นหนักมากช่วงท้ายฤดูกาลอันไหนไหนคุยและคุยเลย นะเดี๋ยวเราเราค่อยคุยข่าวทีเดียวตอนแรกกะว่าจะเอาข่าวขึ้นมาก่อนไม่เป็นไรคือไงเอาเป็นว่ารู้สั้นๆว่าเทนฮากกับแมนยูแยกทางกันอันนี้ข่าวสั้นๆเดี๋ยวลงรายละเอียดให้อีกทีนึงแต่เดี๋ยวผมจะไล่เรียงซีซั่นนี้ให้ฟังกันไหนๆคนจั่วหัวเรื่องนี้มาแล้วว่าเฮ้ยตัวเจ็บ ซึ่งผมพูดตรงว่าแม่งคือข้ออ้าง แม่งคือข้ออ้างของคนที่อยาก save เทนฮาก ผมพูดไปแล้วตอนต้นว่าผมไม่รู้นะว่าแฟนแมนยูคนไหนนะที่อยากรู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้เทนฮากอยู่ต่ออยาก save เทนฮากเทนฮากต้องอยู่ต่อนะอะไรอย่างเงี้ย ผมไม่รู้ว่าเขาทนได้ยังไง กับทีมชุดปัจจุบัน ผมไม่รู้นะ หรือเขาอาจจะมีความคาดหวังที่มันต่ำลงแล้วก็ได้ แบบไปยูโรป้าแล้วก็โอเค หรือว่าไป คอนเฟอเรนซ์ลีกแล้วก็โอเคแต่สรุปคือไม่ได้ไปมันมันจบที่นี่ถูกไหมก็ต้องไปลุ้น พลิกชนะแมนซิตี้คว้าแชมป์ถึงจะได้ไปบอลยูโรป้าใช่ไหม เออ นะครับ ถามว่าไอการที่ไอการที่ทางฝั่งของแมนยูไนเต็ดเนี่ยมีปัญหาตัวเจ็บแบบนี้ ถามว่าเกิดขึ้นจากอะไรผมจะย้อนให้ฟังแต่ฤดูกาลที่แล้ว ฤดูกาลที่แล้วถ้าคุณย้อนกลับไปช่วงท้ายฤดูกาลถามว่าสิ่งที่เทนฮากทำเขาทำอะไร เขาทำอะไร เขาใช้ line-up เดิมซ้ำๆเขาหาสิบเอ็ดตัวจริงเจอถูกต้อง สิบเอ็ดตัวจริงนะฮะครบ full team แบบนี้วิธีการถูกต้องเล่นแบบนี้ นะครับถูกไหมเขาเจอแล้วเขาเจอเสียตัวจริงที่ใช่แต่มันขาดการ rotation เข้าใจกับการที่เฮ้ยมันจะถึงแล้วช่วงท้ายฤดูกาลขับเคี่ยวแย่งชิงพื้นที่ฟุตบอลยุโรปนะพื้นที่อ่าเรียกว่าแชมเปี้ยนส์ลีกจะเอาให้ได้ เข้าใจแต่เมื่อคุณ บริหารจัดการความฟิตนักเตะไม่ดีแบบนั้นมันก็มีโอกาสส่งผลต่อเนื่อง นะครับในการบริหารทีมในฤดูกาลถัดไป อันนี้พูดถึงช่วงท้ายฤดูกาลที่แล้วก่อนนะไอ้ที่คุณบอกว่า นะฮะ นะไอ้ไอ้ที่คุณบอกว่านักเตะโอ้ยเอ่อที่หลายคนบอกเฮ้ย happy มากทำได้ดีมากอะไรเงี้ยผมพูดให้ฟังว่าในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยมันก็มีข้อเสียอยู่เพราะว่าสุดท้ายลงไป อ่ะใส่สุดนักเตะทุกคนใส่สุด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 ทุกนัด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 ชนะชนะนะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย นะครับได้คุณได้ตามเป้าหมายจริง นะได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกได้อ่ะฟุตบอลถ้วยหนึ่งถ้วยได้ชิงแชมป์อีกถ้วยหนึ่งเป็นรองแชมป์แมนซิตี้ไม่เป็นไรอันนี้ไม่มีปัญหา แต่สิ่งสำคัญก็คือว่าเมื่อคุณบริหารความฟิตไม่ได้ฤดูกาลถัดไปคุณต้องหาทางให้เรียกว่านักเตะสามารถอยู่รอดไปได้ ในการเล่นในช่วงเวลาถัดๆไป ในความหมายก็คือว่าฤดูกาลนี้เนี่ยเทนฮากก็ต้องเตรียมทีมในรูปแบบที่มันต่างออกไป เพราะคุณต้องรู้ว่านักเตะที่คุณยัดให้เล่นกำศึกหนักฤดูกาลที่แล้วเนี่ยมันต้องการการพักมากขึ้นหรือมันต้องการอะไรบางอย่างที่ช่วยให้มันเนี่ยไปได้รอดในช่วงเริ่มต้นของฤดูกาลนี้ นะครับ แต่ แต่ สิ่งที่นะฮะ สิ่งที่เทนฮากทำคืออะไรก็คือการวางแผนมีวิธีการแบบใหม่เข้ามา ซึ่งผมว่ากล้าพูดว่าปีนี้แม่งเป็นวิธีการที่ใช้พลังงานเยอะกว่าปีที่แล้ว ผมถามว่าแค่เรื่องนี้ แค่เรื่องนี้มัน make sense ไหม เออปีที่แล้วมึงใช้งานผู้เล่นหนักไปแล้ว ผู้เล่นเริ่มกรอบแล้วในช่วงปลายฤดูกาลที่แล้วพอฤดูกาลถัดมามึงเอาวิธีการใหม่เข้ามาโดยที่ใช้แรงเยอะกว่าเดิมอ่ะ มัน make sense หรือเปล่า ผมถามแค่นี้ก่อน มันไม่ make sense อยู่แล้ว หนึ่งก็คุณใช้คาเซมิโร่ปีแล้วคาเซมิโร่ทำไมปีนี้คาเซมิโร่แม่งดูหมดสภาพมากเพราะอะไร เพราะอะไร ก็เพราะมึงใช้งานเขาหนักปีที่แล้วแล้วปีนี้เสือกใช้แท็กติกที่แม่งให้เขาทำงานหนักกว่าเดิม เพราะถ้าจำได้ที่เขาอยากทำคือแผน overload แบบโคตรพ่อโคตรแม่ overload ก็คือผู้เล่นแบบโถมเกมรุก ใส่ไปข้างหน้าบทบี้ ดูแลเกมรับก็ต้องลงมาพร้อมกันขึ้นลงขึ้นลงเนี่ย มันใช้พลังงานสูงกว่าปีที่แล้วอีก ปีที่แล้วใช้ว่าใช้เยอะนะปีนี้ใช้เยอะกว่า แล้วถามว่าแค่นี้ มันก็เกิดมันก็เกิดเรียกว่า มันก็เกิดสถานการณ์ที่มันแบบแบบมันไม่น่าจะ work แล้วแต่ช่วงต้น ซึ่งผมอ่ะเคยคุยไปในฤดูกาลที่แล้วว่าโอเคคือผมมารู้ว่าเทนฮากเป็นโค้ชที่เก่งนะแต่มันมีอย่างหนึ่งที่น่าสงสัยคือบางทีอ่ะเขาก็มีอีโก้ที่มันเกินตัวไปหน่อย ยกตัวอย่างฤดูกาลที่แล้วช่วงต้นฤดูกาลแม่งอยู่ดีๆแม่งแพ้แม่งเล่นกากเพราะอะไร เพราะว่านักเตะแม่งไม่พร้อมเล่นบอลบิวอัพของเทนฮาก มันไม่พร้อมเล่น คือถ้ามันพร้อมเล่นเนี่ยนะถ้ามันพร้อมเล่นเนี่ยมันเล่นได้แต่พอไม่พร้อมเล่นเสร็จปั๊บทีนี้ล้มคลืน ถูกไหม ล้มคลืนฤดูกาลที่แล้วตอนตอนเริ่มอ่ะใครจำได้บ้างใครจำได้กดหนึ่งเข้ามา ใครจำได้บ้าง นะครับถูกไหม ถูกไหมฮะ เออแต่ผมรู้ว่าเขาเป็นคนเก่งแต่เขาต้องเอาอีโก้เขาออกไปก่อน ซึ่งโอเคผ่านไปแค่สามนัดแม่งเละไปแล้วเขาก็ต้องเอาอีโก้ออกไปแล้วต้องเอาทีมค่อยๆค่อยๆปั้นทีมใหม่อย่าพึ่งบิวอัพอย่าพึ่งมาเอาเรียกว่าวิธีการโอเวอร์เอาไอ้ที่นักเตะเล่นได้ก่อนแล้วค่อยๆปรับทีมไปทีละนิดละนิดละนิดซึ่งแบบนี้โค้ชเก่าๆเขาทำกันซึ่งโอเคเทนฮากทำได้ แต่พอมาฤดูกาลนี้ปั๊บอาจจะเพราะว่าปีที่แล้วโอ้โหแบบกูยืดอ่ะกูยืดอ่ะกูพาทีมเล่นแชมเปี้ยนลีกกูกูพาทีมแมนยูคว้าแชมป์ในรอบหลายปีกูยืดอ่ะแม่งก็ยังเชื่อมั่นในวิธีการใหม่ของฤดูกาลนี้และแม่งใช้ยาวๆซึ่งมันไม่เคย work ที่ผมบอกว่าผมไม่รู้นะว่าทำไมมีแฟนแมนยูจำนวนจำนวนนึงอะซึ่งเป็นจำนวนมากเลยแหละที่ยังทนกับเทนฮากอยู่ได้เนี่ย ผมสงสัยมากเพราะว่าถ้าเอาตามรูปเกมของแมนยูฤดูกาลนี้ นะถ้าเจอทีมใหญ่หัวหัวหัวน่วมหมดเลย หัวตกหมดเลยส่วนมากเวลาเจอ มีเกมเซอร์ไพรส์บ้างแต่มันน้อยมากเมื่อเทียบกับเปอร์เซ็นต์ ขณะที่เจอทีมเล็กชนะได้แต่เล่นไม่เคยเหนือเขาเลย นะครับถูกไหม ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่อันดับแมนยูจะจบแบบนี้ ผมถึงย้ำเรื่องนี้มากว่าไม่รู้ว่าทนกันได้ยังไง แต่บางคนทนได้ก็ทนได้นี่ก็แล้วแต่ผมก็ไม่ไม่ไปก้าวล่วงคุณอยากจะทนได้ก็แล้วแต่แต่ผมอยากจะบอกว่าไอ้ที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้ นะแมนยูนะแมนยูที่เห็นอยู่ตอนนี้แม่งคือแมนยูที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก แล้วคุณจะเอาโค้ชคนนี้ไว้อยู่อ่ะ จริงเหรอ ผมถามจริง ผมถามจริง แล้วคุณจะเอาโค้ชคนนี้ไว้จริงเหรอ คนที่สร้างฤดูกาลที่แย่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกอ่ะ ผมว่าคุณจำความรู้สึกกันได้ถ้าคุณดูบอลมาเกินประมาณสิบปีสิบบวกอ่ะ ถูกไหมคุณย้อนกลับไปอ่ะ เดวิดมอยอ่ะ คุณเคยด่าอะไรเขาไว้อ่ะ คุณด่าอะไรเขาไว้ทำไมบางคนถึงแบบไม่ด่าทั้งที่มันขับเทนฮากให้มันเป็นเป็นความผิดพลาดหมูหมูตู้คล้ายๆกันน่ะนึกออกปะ นึกออกไหม ซึ่งแม่งเอาจริงแม่งอาจจะแย่กว่าแย่กว่าเดวิดมอยด้วยซ้ำเพราะเดวิดมอยเนี่ยอย่าลืมว่าปีนั้นแชมเปี้ยนลีกเข้ารอบนะฮะ เข้ารอบน็อกเอาท์นะรอบแปดเจอบาเยิร์นจำได้ป่ะ เขาผ่านรอบสิบหกด้วยเขาไปรอบแปดด้วยจบอันดับเจ็ดก็จริงแต่แชมเปี้ยนลีกผลงานดีกว่าเทนฮากเยอะ ถูกป่ะ อ่ะใครรู้สึกว่าปีนี้แม่งโคตรแย่แม่งแย่ชิบหายเลยกดแปดมา เพราะผมว่าแม่งแย่จริง นะครับ แล้วผลที่ผมบอกว่าเรื่องตัวเจ็บมันก็แค่ข้ออ้าง เพราะอะไรเพราะสุดท้ายตัวเจ็บ เทนฮากทีมงานแมนยูสตาฟต่างๆแม่งก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบที่นักเตะแม่งเจ็บซ้ำเจ็บซาก ไหนจะเป็นเรื่องการเรียกว่าอะไรล่ะคาดคะเนการบาดเจ็บผิดพลาด นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น และพวกนี้ต้องรับผิดชอบกับฤดูกาลที่แม่งเฮงซวยแบบนี้ของแมนยูเต็ด คุณรับได้จริงเหรออันดับแปดอ่ะคุณรับได้จริงเหรอแม่งมีแต้มน้อยกว่ายุคเดวิดมอยอ่ะ รับได้จริงเหรอ แล้วก็มานั่งอ้างเรื่องตัวเจ็บเนี่ย ถ้าเป็นทีมผมเนี่ยผมด่าด่าเช็ดไปแล้ว ก็อย่าให้กูพูดถึงบาเยิร์นแล้วกันที่แม่งจะเอากอมปานีเนี่ยมาคุมทีมเนี่ยมันทำไปได้ยังไง เอาโค้ชทีมตกชั้นมาคุมเนี่ย มันทำไปได้ยังไงมันบ้าไปแล้ว โทษทีผม พอนึกถึงบาเยิร์นก็แบบ ต้องต้องขอแวะนิดนึงเออ โอเค ที่ผมจะบอกก็คือว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณต้องยอมรับว่าฤดูกาลปัจจุบันเนี่ยที่มันแย่นะที่มันแย่บัดซบแบบนี้เนี่ย นะครับที่มันแย่บัดซบแบบนี้เนี่ยนั่นก็เพราะทีมงานและ มันนำโดยเอริค เทน ฮากนั่นแหละ เพราะฉะนั้นบุคคลนี้แล้วกลุ่มนี้คนเหล่านี้ต้องเป็นส่วนหนึ่งที่รับผิดชอบกับฤดูกาลที่แม่งเฮงซวยที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งแน่นอนว่ารับผิดชอบทำไงอ่ะ มันก็ต้องโดนไล่ออกนั่นเอง นะครับ ตามนั้น ซึ่งอ่ะคิดเห็นยังไงบ้าง